มาอัปเดตกิจกรรมใหม่ไปพร้อมๆกันครับ นี่เลยครับ เปิดมาถึงก็เจอข่าวนี้เลยครับคิงคานูนะครับ สงสัยฮีโร่ใหม่จะมาอีกแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ วันนี้ มีอะไรใหม่บ้างครับ รับของฟรีก็ได้อับราฮัมเลยครับอ้าวมาอีกแล้วครับแพ็ค เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยครับนี่เอาไปดูกิจกรรมแรกกันก่อนเลยนะครับ centurion ครับมีอะไรมาใหม่บ้างครับ centurion ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรอัปเดตน่าจะมีอัปเดตมาแต่นักเตะนะครับ ใครที่ยังทำ quest กันไม่ครบไปทำกันด้วยนะครับส่วนผมครบแล้วนะครับนี่รับมัดเชฟรีไปเลยครับวันนี้ รับกันให้เห็นเห็นไปเลยครับมัดเชครับไปครับ ไปดูกิจกรรมอื่นกันหน่อยครับมีอะไรมาใหม่ครับ กิจกรรม UCL เหรอครับมีอะไรใหม่ไหมครับไปดูนะครับ กิจกรรม UCL นะครับเอารับรางวัลกันไปเลยครับวันนี้รับได้แล้วนะครับ เฮ้ยชบโอ้โหนี่ครับ UCL โอ้โหได้ลาย่ากับ 3,000 เพชรนะครับ นี่นะครับเห็นแวบๆนะครับ UCL มาแล้วครับรอบรองชนะเลิศนะครับ นี่ครับรับตั๋วแล้วไปเล่นกันนะนี่ครับมาแล้วครับ UCL รอบรองชนะเลิศนะครับ นี่ครับมีมาให้เลือกตัวอีกแล้วนะครับรับโทเค็นไปก่อนครับ2โทเค็นครับ มาเลือกกันเลยนะครับนี่ครับ UCL ครับโอ้โหบาเยิร์นกับมาดริดนะครับเลือกนะครับนี่แบ็คขวาครับตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับใครชอบ แบ็คขวาหรือแบ็คโอ้ยแบ็คซ้ายมาดริดตัวนี้เร็วนะครับ90หรือจะเป็นดอร์ทมุนด์กับ ปารีสนะครับโอ้ยโอ้โหผมเลือก แบ็คซ้ายมาดริดดีกว่าครับตัวนี้เร็วดีนะครับ นี่ครับจัดไปเลยครับ อีกทีมนึงล่ะครับ กองกลางนะครับ กองกลางของดอร์ทมุนด์นะครับตัวนี้โอ้ย หรือจะเอาอีคังอินนะครับโอ้ยตัวนี้ก็เร็วนะครับ4ดาวนะครับ ปารีสหรือดอร์ทมุนด์ดีนะครับนี่โอ้โห กองกลางตัวนี้ก็ stat สวยแต่ช้าไปหน่อยนะครับ อีคังอินก็ น่าเล่นเหมือนกันนะครับ เอาใครดีครับ อีคังอินแล้วกันครับไปครับ เผื่อปารีสเข้ารอบเพราะค่าพลังจะได้เพิ่มครับ นี่ครับไปเลยครับโอ้โหรอบรองก็หมดแล้วนะครับไปดูครับมีอะไรมาใหม่อีกไหมครับ อ๋อนี่ไงครับอัปเดตฮีโร่นะครับเข้าไปดูหน่อยครับนี่แหละครับมาใหม่อ๋อนี่ไง มี quest สำหรับคานูมาให้เล่นเลยนะครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับไต่ไปเรื่อยๆนะครับโอ้ยปลดล็อกอะไรนะครับได้คานูตัวหนึ่งแล้วมั้งครับ มีมัดเชด้วยโอ้โหมีเวลาให้ 2,000 กว่า 2,170 วันในการเล่นนะครับนี่นะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้นะครับ น่าจะเล่นได้ทุกวันนะครับนี่ครับโอ้โหให้เล่นกันบานเลยครับมันจะมีชิ้นส่วนนะครับนี่ให้ครบ แต่ละสีนะครับนี่ครับ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเล่นยังไงนะครับ มาพร้อมๆกันเลยเนี่ยครับนี่ เอาไปดูวันอื่นกันต่อครับมีอะไรมาใหม่ครับ quest ครับ อีเวนต์นะครับ อ๋อนี่เซ็นสัญญาปริศนาครับไปรับกันด้วยนะครับ เอาผมเปิดเลยครับดูอีกตัวครับเป็นตัวอะไรครับ อีกตัวเป็น CAM ครับโรดิเกสนะครับ วันพรุ่งนี้ครับถึงจะเลือกได้นะครับ เอาไปครับไปดูครับมี quest อะไรมาใหม่ครับ challenge ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ challenge ประจำวัน ไปดูแลกเปลี่ยนดีกว่าครับนี่นะครับแลกเปลี่ยนเอามาอีกแล้วครับดวลแข้งนะครับอันนี้เป็นสัปดาห์ใหม่นะครับ เป็นตัวใหม่มาแล้วครับเอา Centurion นะครับ Centurion เอามาเชกับไม้แลกกันอีกแล้วครับ Centurion นะครับ2ตัว ไปแลกกันด้วยนะครับ Centurion มาเอามัดเชเก็บไว้ครับนี่ครับ แล้วก็ตัวน่าจะยังเหมือนเดิมนะครับ เตะแรงสากลก็แลกน่าจะแลกดูเด็กได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเอาไม่มีให้แลกด้วยครับ ไปครับไปดูภารกิจกันหน่อยครับมีภารกิจอะไรใหม่มาให้เราเล่นบ้างครับ อันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับเล่น challenge Centurion นะครับภารกิจอันนี้นะครับ แต่ภารกิจ UCL ครับมาแล้วครับอุ้ยให้รับฟรีเลยครับ รอบรองครับเปิดกันเลยครับให้เห็นครับได้ตัวอะไรบ้างครับ อังกฤษ LW โอ้โห ซานโชกิลลิตมาอีก2ตัวโดกู2ตัวโอ้โหไม่มี9495เลยครับรอบนี้ เอาครับใครมีจะเก็บไว้ไปแลกมัดเชก็ได้นะครับหรือจะเอา ไว้ตีบวกหาตังก็ได้นะครับไปครับ โอ้มีแต่แจกอย่างเดียวครับไม่มีอะไรเลยครับ ร้านค้านะครับมีอะไรใหม่ครับ เอานี่ครับร้านค้านี่แพ็คนี้มาอีกแล้วครับที่เปิดได้5ครั้งครับ แพ็ค limited เดี๋ยวต้องมาเปิดกันใหม่นะครับแก้ตัวครับแล้วก็มี ข้อเสนอกับเอ้ยอันนี้มาใหม่ครับ5,000เพชร นี่ครับตัวใหม่ก็มาครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ตำนาน Centurion ครับเฟอร์ดินานด์ คารินชาปีแลนด์แล้วก็ ลาซันนะครับ ไปดูกันได้นะครับแพ็ค เอารับฟรีด้วยครับอะไรเนี่ยครับอุ้ยมีแจกฟรีเงิน 1.5 ล้านนะครับ ไปครับ แล้วก็เปิดแพ็คฟรีกันด้วยนะครับ ทุกวันเนี่ยครับ มีลุ้น 70 ถึง 88 นะครับ ไปดูตลาดนักเตะหน่อยครับ centurions นะครับ ก็ถือว่าสัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ นอกจากอีเวนต์คานูนะครับ ดูตลาด centurions นะครับ รอบนี้นี่ไงครับคายวอลเกอร์ 97 มานะครับ โอ้โห วิ่งอย่างเร็ว บุกสูงตั้งรับสูงนะครับ ใครเป็นแฟนแมนซิตี้นะ full team แมนซิตี้นะครับ แล้วก็เห็นมี 96 มาด้วยครับ หงแดงครับ โรเบอร์สันนะครับนี่แบ็กซ้ายครับ โอ้โห บุกสูงตั้งรับสูงเหมือนกันนะครับ ใครจะซื้อรีบไปดักกันได้ อ๋อ นี่ไงครับ ประตูตัวนี้มาใหม่ 95 โอ้โห ประตูทีมเวิร์กบวกนะครับ ตัวมาใหม่ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวดูตำนานหน่อยดีกว่าครับ เฟอร์ดินานด์นะครับ โอ้ย มีเห็นมีแวบๆ อานอนผมก็มานะครับ โอ้โห นี่ไงครับ กาลินชามาแล้วนะครับ 97 นะครับ เสื้อยังสวยเลยเว้ย ไปดูเฟอร์ดินานด์หน่อยครับ เฟอร์ดินานด์ 96 นี่ครับ สาวกแมนยูครับ ต้องจัดมาเล่นกันหน่อยหรือเปล่าครับ นี่เฟอร์ดินานด์ มีใครมาอีกนะครับ ตำนาน centurions ครับ อ๋อ มีปีแลสเห็นแวบๆ ปีแลสนะครับ 94 นี่นะครับ โรแบร์ปีแลสนะครับ อานอนนะครับ ใครที่เล่น 442 ครับ LM ครับ เล่นได้นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์ไม่ได้หวือหวานะครับ อาทิตย์นี้ก็ลองไปเล่น เดี๋ยวรอกิจกรรมใหม่นะครับ TOTS นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ